หลังจากการปราศัยของจตุพรพรหมพันธ์และแกนนำเสื้อแดงเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2554 พลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยทำหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยและมีข่าวว่านายเสนาะเทียนทองจะไม่เข้าร่วมพรรคเพื่อไทยตามคำเชิญของทักษิณชินวัตรในวันฉลองวันเกิด ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าเราจะเชื่อมั่นในคำพูดของพลเอกชวลิตยงใจยุทธว่าจะตัดขาดจากพรรคเพื่อไทยทักษิณนปช.และพวกได้จริงแค่ไหนและจะมีอะไรพิสูจน์ว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จริง
ประเด็นปัญหานี้ลึกซึ้งพอสมควร
ครับ
คุณเห็นอย่างไรที่พลเอกชวลิตให้คนสนิทออกมาบอกว่าลาออกจากพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำตามที่ตกลงกันไว้หลายอย่าง
ครับ
ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็ไม่ยึดสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลัก
สถาบัน ครับ
ทั้งที่ได้เตือนแล้ว
ครับ
และขณะเดียวกันพลเอกชวลิตก็เคยขนคนนายทหารเข้าไป
ครับ
ในพรรคเพื่อไทย
แล้วก็มีข่าวว่าจะทยอยลาออกตามกันมา
คุณเห็นอย่างไรในเรื่องนี้
คือถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยผมจะต้องรู้สึกเพราะว่าพลเอกชวลิตเป็นผู้ใหญ่ของพรรค แล้วเข้าพรรคมาเนี่ยเพื่อเป็นตราประกันความจงรักภักดี วันนี้พลเอกชวลิตลาออกด้วยเหตุผลหลักว่าพรรคเพื่อไทยดูจะไม่เทิดทูนและปกป้องสถาบันเท่าที่ควร มันจะอยู่กันยังไงฮะ
แล้วมาบอกได้ไหมว่าพลเอกชวลิตรับไม่ได้เฉพาะตัวบุคคลที่จตุพรเป็นคนทำ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไล่จตุพรออกไปซะพลเอกชวลิตก็เปลี่ยนใจกลับเข้ามาได้เนี่ยเป็นไปได้ไหม
ใจผมยังไม่อยากเชื่อพลเอกชวลิตนะ
<laughs>
เพราะมันมีข่าวลือหลายอย่างอาจารย์ครับ ไอ้คำว่าที่คนใกล้ชิดออกมาพูดว่าข้อตกลงไม่เป็นอย่างที่ตกลงกันเนี่ยในหนังสือพิมพ์มันบอกว่าหนึ่ง ตกลงกันว่าทักษิณคุณจะส่งเครือญาติเข้ามาทำงานในพรรคการเมืองนี้นะ
อ๋อหมายความว่าเคยส่งน้องเขยเข้ามาแล้วมีปัญหา
แล้วมันเกิดปัญหา
อ๋อ
แล้วนี่มีข่าวว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเป็นเบอร์หนึ่งของปาร์ตี้ลิสต์
ข้ามหัว
ข้ามหัว
ผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วหัวงอกแล้วด้วย
ตกลงอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ที่บอกว่าไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
ครับ ที่ตกลงและอันที่สองที่ตกลงก็คือว่าก็อยากให้พรรคเพื่อไทยแยกขาดกับนปช. เพราะว่ามันมีพฤติกรรมเรื่องหมิ่นสถาบันเนี่ยเป็นเรื่องที่หมิ่นเหม่มากแล้วพลเอกชวลิตอุตส่าห์เอาตัวเองมารับประกันพรรคทำไมพรรคไม่ตัดขาด
เอ๊ะตกลงผมเองฟังแล้วผมก็สับสนนะว่าไม่รู้ว่าบิ๊กจิ๋วเนี่ย
ครับ ครับ
เล่นอะไรแล้วมาไม้ไหนกันแน่ๆ
และยังบอกว่ามีบุคคลในแวดวงทหารส่งสัญญาณเตือนให้ถอยออกมาอีก
เราจะเชื่อบิ๊กจิ๋วได้ไหมว่าบิ๊กจิ๋วเที่ยวนี้
ครับ
คงถอย แล้วคงไม่ยอมที่จะเข้าไปใหม่ เห็นบอกล่าสุดบอกว่าจะหยุดเว้นวรรคทางการเมือง
จะเว้นวรรค
ไม่เล่นการเมือง
ครับ
อายุก็มากแล้วจะให้เว้นวรรคตลอดไปเลยดีไหม
ครับ <laughs> ดีครับ <laughs> อาจารย์เห็นพลเอกชวลิตนานกว่าผมต้องดูประวัติศาสตร์ คนต้องดูกันยาวๆต้องถอยกลับไปดูว่าก่อนที่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อพลเอกชวลิตต้องดูก่อนว่าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้พลเอกชวลิตเป็นยังไง
อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณกลับมาดู พลเอกชวลิตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองคนหนึ่งนะ
อันนี้ไม่ปฏิเสธ
เคยเป็นคนที่เขาเรียกว่าขงเบ้งของกองทัพ
เพราะว่าเป็นนักคาดการณ์
แล้วก็เป็นนักวางแผนลึกซึ้ง
ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งบอกว่าเคยเป็นผบ.ทบ.
อันนั้นโดยตำแหน่งแน่นอน
เคยเป็นผบ.สูงสุด
ชัดเจน
เคยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่อย่างพรรคความหวังใหม่
ครับ เป็นพรรคใหญ่ที่สุดอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเลย
แล้วก็เคยเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
ครับ ใช่ครับ
ตกลงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคใช่ไหม
ปฏิเสธไม่ได้เลยเป็นผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองด้วยผมถึงบอกว่าเราต้องดูกันยาวๆและดูหลายด้านด้วย อีกด้านหนึ่งที่ต้องดูมันแปลกมากครับ ท่อาจารย์บอกว่า
แปลกยังไงี
ความแปลกอย่างหนึ่งก็คือเป็นนายกแล้วมาเป็นรองนายกได้อันนี้ยังธรรมดา แต่ที่แปลกก็คือว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ย ท่านนิยมการปกครองแบบไหนแน่
พอคุณพูดอย่างนี้มันสะกิดผมเลยเพราะในอดีต
ครับ
คุณอาจจะโตทันหรือเปล่า
ครับ
คุณอาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทร
ได้ยินชื่อ
เคยได้ยินชื่อ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขามีเรื่องสภาเปรสิเดียม
ครับ
ก็คือระบบที่มีประธานาธิบดี
ครับ
แล้วรู้สึกว่าอาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทรนี้เป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อ
ครับ
พลเอกชวลิตยงใจยุทธค่อนข้างจะมาก
เป็นต้นคิด
เป็นต้นคิด
ที่ความคิดของท่านเนี่ยพลเอกชวลิตประทับใจมาก
ผมยังจำได้ว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่เพิ่งฉลอง100 ปี
ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละ
เคยประกา ศว่ากูไม่กลัวมึง
ทำไมต้องประกาศงั้นครับ
ก็กำลังจะบอกพลเอกชวลิตว่ามึงจะทำอะไรกูไม่กลัวมึง <laughs> อันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
และยิ่งกว่านั้น
ครับ
พลเอกชวลิตก็ชอบเสนอรัฐบาลแห่งชาติรัฐบาลเฉพาะการเฉพาะกิจอยู่บ่อยๆ
2-3 ปีมานี้ได้ยินหลายครั้ง
พอโจทย์คุณถามว่าพลเอกชวลิตมีแนวคิดในการปกครองอย่างไร
ครับ
ผมก็ชักสับสน
เปรซิเดียมก็เอา รัฐบาลแห่งชาติก็อยากได้
และรัฐบาลแห่งชาตินี้ปกติมันก็คือการคิดแทนประชาชนใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ประชาชนตามรัฐบาลแห่งชาติ
คือ ครับ <laughs>
แล้วมีข่าวออกมาอีกด้วยว่าพลเอกชวลิต ยังได้พูดถึงว่ามันมีกระบวนการล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า
ครับ พูดบ่อยพูดบ่อยมาก
จำได้ไหม ตกลงพลเอกชวลิต แนวของพลเอกชวลิตเป็นยังไงแน่
ครับ
และที่ร้ายกว่านั้น
ครับ
พลเอกชวลิตชอบเล่นกับมวลชนไหม
ชอบ
ตั้งแต่เหตุการณ์พฤษภา
ครับ
35หลายคนก็บอกว่าพลเอกชวลิตเก่งกาจมากกับมวลชน
ครับ
ตกลง พลเอกชวลิต เอายังไงกันแน่คุณเข้าใจไหมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเอาแบบไหนกันแน่
คือจะเอายังไงเอาประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วม หรือประชาธิปไตยแบบรัฐบาลแห่งชาติ
อืม
จะเอา presidium
อืม
หรือจะเอา ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่เอา มันกลับไปกลับมา
เลยฟังแล้วฟังยากมาก
มัน ฟังยากมาก
เอาถ้างั้นเราไปดูหลักฐานสักชิ้นหนึ่งก่อนดีไหม
ครับ
ว่าเมื่อครั้งที่พลเอกชวลิตขึ้นเวทีเสื้อแดงที่สะพานผ่านฟ้า
ครับ
เมื่อวันที่ 20 มีนาปี 53 ปีที่แล้ว
ครับ ครับโจทย์ของเขาหรือ แนวคิดของงานก็คือว่าล้านดวงใจไพร่ล้มอำมาตย์
แล้วพลเอกชวลิตใส่เสื้อสีแดงหรือเปล่าจำไม่ได้ไปดู
แล้วจะ เป็นไพร่หรือเป็นอำมาตย์
แล้วไปดูกันซิว่าเขาพูดอะไรว่านายแน่มาก
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมมีความสุขใจมากที่สุดในชั่วชีวิต 78 ปีที่ผ่านมา ขอแสดงความ ชื่นชม ต่อบรรดาท่านแกนนำหรือท่านผู้นำของขบวนการของพ่อแม่พี่น้อง ผมขอแสดงความชื่นชม ด้วยคำพูดสั้นๆว่าวีระนายแน่มาก ผมอยากจะเรียนกับพ่อแม่พี่น้องให้ได้รับทราบว่า ความขัดแย้งในแผ่นดินนี้ มีมาตลอดเวลา 78 ปี ตั้งแต่ 24 มิถุนายน 2475 จนถึงวันนี้มีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆมาโดยตลอดเรามีคนดีมาตลอดเวลาแต่ทำไมบ้านเมืองถึงทรุดโทรมลงทรุดโทรมลง มันไม่ใช่คน มันเป็นระบบพี่น้องที่เคารพต้องแก้ระบบเสียก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมถึงบอกว่าพ่อแม่พี่น้องของผมทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้ ท่านกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ทำภารกิจ ที่เมื่อ 78 ปีก่อนนั้น พระปกเกล้าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านมีพระราชประสงค์จะเอาอำนาจที่ท่านมีอยู่ให้พี่น้องประชาชน ท่านรับสั่งว่าท่านยินดี ที่จะเอาอำนาจของท่านเนี่ยให้พี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนใช้อำนาจนั้นเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเอง ท่านได้แต่หวังพี่น้องที่เคารพ2 ปีหลังจากปฏิวัติเมื่อปี 2475 พระปกเกล้าทรงสละราชสมบัติเพราะทนไม่ไหว แต่วันนี้ทำไมท่านนายกรัฐมนตรีจึงไม่ยอมสละสมบัติเพื่อรักษาประเทศชาติไว้ นี่คือสิ่งที่มีความสำคัญสูงสุด ที่ผมอยากจะฝากไว้ในหัวใจพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราแก้ปัญหาของชาติในวันนี้ไม่ได้ อะไร ระบบคืออะไรง่ายๆเอาอำนาจมาให้เป็นของประชาชนเท่านั้นเองพี่น้องที่เคารพเท่านั้นเอง ผมรอวันนี้พูดอีกครั้งรอมา78 ปีเต็ม
คุณจิตรกร พลเอกชวลิตบอกรอมา78 ปีเนี่ยมันมีความหมายว่าไง
ท่านเองก็พูดชัด ว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองของบ้านเราเปลี่ยนแปลงในปี 2475 ถึงวันที่ท่านพูดเนี่ยมัน 78 ปีพอดี
ก็ท่านบอกว่าอยากที่จะให้อำนาจอยู่ใน มือของประชาชนเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็มีความหมาย
แล้วก็ยังไปพูดว่ารัชกาลที่ 7 สละราชสมบัติทำไมนายกไม่สละสมบัติ แล้วจะเอาอำนาจมาเป็นของประชาชนรออยู่ 78 ปีผมถึงต้องถามอาจารย์ว่าพลเอกชวลิตท่าน ชอบการปกครองแบบไหนแน่
อันนี้ก็น่าคิด
ครับ
ก็เป็นโจทย์ที่เป็นการบ้านที่ทำให้คนได้ไปคิดต่อก็แล้วกันนะ
แล้วงานวันนั้นชื่อว่างานล้านดวงใจไพร่ไล่อำมาตย์เอาอำนาจมาเป็นของประชาชนแล้วจะไล่ใคร
ผมเองก็ยังสับสนอยู่เรื่อยๆว่าบางครั้งเนี่ยพลเอกชวลิตอย่างที่คุณบอกว่า ก็นำเอานายทหารเพื่อมายืนยันว่าพรรค
ครับ
เพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่จงรักภักดีใช่ไหม
คือตัวท่านน่ะเอาตัวเองเป็นตรา เหมือนแม่ช้อยนางรำเหมือนเชลชวนชิมแต่อันนี้เป็นตรารับประกันถึงความจงรักภักดี
ผมยังจำได้ว่าพลเอกชวลิตเคยเอาตราตัวเองเป็นประกัน
กับพรรคนะ
แล้ว กับพรรค
ประกันพรรคเพื่อไทยเลยนะ
แล้วก็ประกันแล้วก็บอกว่าจะขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
บางคนก็ไปวิจารณ์ว่าท่านนั้นน่ะกำลังดึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาสู่ทางการเมืองหรือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ครับ อย่าเพิ่งไปคิดร้ายดูกันอีกทีแล้วค่อยตัดสินว่าท่านเชิดชูหรือท่านดึงมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองกันแน่
เหตุเกิดในวันที่ 19 เมษายนปีที่แล้ว
ครับ ครับ
โอ้ตอนนี้ก็ครบปี
ครบปีพอดีในช่วงสถานการณ์คับขันพลเอกชวลิตเสนอว่ายังไง
ถ้างั้น ไปดูกันครับ
ผมเป็น สมาชิก เหรียญ จุลจอมเกล้า เหรียญรามา ซึ่งน้อยคนนะที่จะได้ รับพระราชทานหรือมีพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานให้ ผมนึกอยู่ตลอดเวลาว่ามีหลายหนทางในการที่จะแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งในบ้านในเมือง ในปัจจุบัน และมีหนทางหนึ่ง ที่อยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะเป็นหนทางที่ ดูว่า จะเป็นไปไม่ได้แต่ผมคิดว่า ด้วยจิตใจที่แน่วแน่ ด้วยชีวิตที่เคยถวายไว้แทบเบื้องพระยุคลบาท ในการปฏิบัติ รับใช้สนองพระเดชพระคุณ นำเอาความสงบมาสู่บ้านเมืองจนถึงปัจจุบัน กระผมคิดว่าหนทางที่มีอยู่ในหัวใจ ของผมหรือแม้แต่พวกเรา กระผมทั้งพรรค ก็คือพวกเราหวังในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างที่สุด เราหวังในสิ่งนี้ ว่าจะมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทาน ให้กับพวกเรา เพื่อจะยุติ ความขัดแย้งที่มีมา นานพอสมควรและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองเนี่ยอย่างมหาศาล เพราะกระผมคิดว่า ถ้าไม่มีพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว กระผมยังไม่แน่ใจ ต่อการสูญเสียที่จะเกิดขึ้น ภายในวันสองวันข้างหน้านี้และมันจะเป็นตราบาป มันจะเป็นสิ่งที่ พวกเราพี่น้องคนไทย ไม่ต้องการที่จะเห็นเลยในชีวิตของพวกเรา หากมีสิ่งใดที่ผิดพลาดข้าพเจ้าขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว
อาจารย์ครับผมค่อนข้างแปลกใจ
ครับ
คือบิ๊กจิ๋วท่านบอกว่าการดึงสถาบันลงมาเกี่ยวข้องทางการเมืองหรือใช้ประโยชน์เป็นเรื่องไม่เหมาะสม แต่ครั้งนี้ท่านแถลงขอเข้าเฝ้าบังคมทูลผ่านสื่อนะฮะซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ไม่มีใครก็เคยทำ
เพราะตามปกติ เขาจะไปขอเข้าเฝ้าก็ไปขอ
ไปขอที่สำนักพระราชวังเลยครับ
แต่ไม่ใช่ผ่านสื่อ
ไม่ใช่ผ่านสื่อ
เพราะถ้าผ่านสื่อแล้วถ้าไม่ทรงโปรดให้เข้าเฝ้า
ครับ
ก็จะดูเหมือนกับไม่งามแล้วก็ไปกดไปเหมือนเป็นการกดดัน
ครับ ครับ
อ้าวนั่นเรื่องที่หนึ่ง
แล้วคำพูดเนี่ยไม่ใช่แค่กดดันนะฮะบางช่วงบางตอนผมรู้สึกเหมือนข่มขู่ต่อรองว่าถ้าไม่ส่งลงมาปัดเป่าจะเป็นตราบาป 2-3 วันอาจจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ผมว่าคำพูดไม่เหมาะ
แล้วในหลักการล่ะที่จะทรงขอให้ลงมาปัดเป่าหรือลงมาขจัดความขัดแย้งล่ะ
ครับ เราก็รู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมือง ถ้ามีปัญหาการเมืองผู้คนและกลไกในการเมืองต้องปัดเป่าตัวเองก่อน
ไม่ควรจะดึงเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ไม่คว รเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เอ๊ะคุณจิตรกรคุณจำได้ไหมว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์เคยเตือนอะไร พลเอกชวลิตบ้างไหม
คือวันที่พลเอกชวลิตตัดสินใจประกาศว่าจะเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทย มีคำเตือนท่านใช้คำว่าเตือนในฐานะกัลยาณมิตร
ก็พลเอกชวลิตเคยทำงาน
ครับ
อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพลเอกเปรมนี่สนิทกันด้วย
ครับ ครับ
ท่านเตือนว่าไง
ระวังจะทรยศชาติ
โอ้ คำนี้น่าที่จะ
คิด
คิดให้หนักๆนะครับ
ครับ
ผมว่าพลเอกชวลิตนั้นก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะที่คนจะต้องเอาแบบอย่าง
ครับ ครับ
ก็คือไม่ยึดติดกับตำแหน่ง
ยังไง
เมื่อมีอะไรที่คิดว่าตัวเองทำไปแล้ว และไม่เป็นที่พอใจของประชาชน
ครับ
หรือคิดว่าผิดพลาดอย่างครั้งนี้ก็ผิดพลาดท่านก็ลาออก
ใช่ครับ ลาออก
แล้วคนพรรคเพื่อไทยดันไปแซวท่านอีกว่าเป็นผู้ใหญ่ลา
<laughs> พ่อใหญ่ลา
พ่อใหญ่ลา
พ่อใหญ่ลาละลูก
อ๋อ
<laughs>
คือพ่อใหญ่ที่ลาออก
ครับ
เพราะอาจจะเห็นว่าในประวัติศาสตร์
คือท่านช่างลา ท่านเป็นคนช่างลา
แต่ผมว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีนะ
แล้วพรรคเพื่อไทยก็รู้สึกว่าทิ้งเข้าสิเขาเลยเรียกพ่อใหญ่ลาลาอีกแล้ว
แต่จริงๆแล้วท่านเนี่ยเคยลาออกจากรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในสมัยคุณสมัครหรือคุณ
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เข้าปฏิญาณตนแล้วเกิดเหตุ
สมชายวงศ์สวัสดิ์
7 ตุลา51
เหตุการณ์ 7 ตุลา
ครับ
ที่หน้ารัฐสภา
ซึ่งคุณสมชายจะแถลงนโยบาย
ที่ตำรวจนั้นยิงระเบิดแก๊สน้ำตาทำให้คนแขนขาดขาขาด
ครับ พลเอกชวลิตรับผิดชอบเรื่องนี้ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี
และเที่ยวนี้ก็ลาออกจากการที่ อยู่เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยเพราะเห็นว่าพรรคเพื่อไทยไม่ยึดหลัก
ครับ สถาบัน
อันนี้ก็ ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคุณสมบัติที่ดีไม่ใช่เหรอ
ดี แต่คำถามก็คือว่าลาออกไปแล้วเนี่ยแยกขาดกับพรรคเพื่อไทยจริงหรือเปล่า
อันนั้นก็ต้องตามดู
แยกขาดกับนปชจริงหรือเปล่า
แล้ว
หรือท่านลาเพื่อจะให้พรรคเพื่อไทยแยกขาดกับนปชก่อน เป็นเงื่อนไขอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วพรรคเพื่อไทยจะแยกขาดกับนปชได้ไหมเพราะตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณก็มีซุ้มเสียงออกมาแล้ว
ครับ
ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่าไปสัมพันธ์มากกับพวกเสื้อแดงมากนัก
ครับ แต่ก่อนหน้านี้คุณทักษิณบอกเองว่าพรรคเพื่อไทยจะทิ้งเสื้อแดงไม่ได้
ตกลงจะทักษิณนี้จะเอาไงกันแน่เนี่ยครับ
ขณะเดียวกัน บัญชีรายชื่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีแกนนำนปชเข้าไปอยู่ 7-8 คนระบบเขตก็มีอีก 2-3 คน
อ้าวแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจอีกแล้ว ไม่พรรคเพื่อไทยควรจะแยกตัวไปอย่าไปยุ่ง
ครับ
กับพวกเสื้อแดงไอ้พวกนั้นมันพวกข้างถนน
ครับ ครับ
อ้าว ตกลงจริงๆแล้วคุณทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
ชัดเจน
ทำไมถึงคิดว่าชัด
1คิดนโยบายกำลังจะแถลงนโยบายให้ 2กำหนดตัวบุคคล
อ๋อ
ว่าคนนั้นอยู่คนนี้ไปคนนี้เป็นหัวหน้าการอภิปรายคนนี้เป็นหนังจบเรื่องแล้ว กำหนดตัวบุคคลด้วยกำหนดนโยบายด้วย
และกำหนดด้วยไหมว่าใครจะเป็นนายก
ก็ตอนนี้น้องสาวที่อุตส่าห์บินไปดูไบไปรดน้ำสงกรานต์ไง
อ๋อมีหน้าพรรคเพื่อไทยเขาเลยมีสโลแกนที่บอกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
<laughs> อันนี้ของจริงเหรอฮะ
อ้าวเคยเห็นเขาพูดกันนี่
สโลแกนจริงๆเลย
เป็นสโลแกนที่บอกทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
ตกลงเพื่อไทยเป็นธุรการของทักษิณ
เพื่อภูมิใจไหมล่ะ <laughs>
<laughs> ตกลงอาจารย์ฟันธงเลยดีกว่าคลายปมถึงที่สุดแล้วว่าอาจารย์เชื่อไหม ว่าพรรคเพื่อไทยนปช.แยกกัน
แยกไม่ได้ผมไม่เชื่อผมคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน
ครับ และอาจารย์เชื่อไหมว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธออกจากพรรคเพื่อไทยครั้งนี้แล้วจะไม่กลับเข้ามาอีก
เขาก็แจ้งนี่ครับว่าเพราะพรรคเพื่อไทยไม่ค่อยยึดหลักสถาบัน
ครับ
เป็นหลักก็เลยออก
ครับ
แต่ความจริงเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
หรือเพราะยิ่งลักษณ์เป็นเบอร์หนึ่ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
หรือต่อรอง
<laughs>
<laughs>
แล้วถ้าบิ๊กจิ๋วเปลี่ยนใจล่ะ
ครับ
ต่อไปกลับเข้าไปใหม่กับพรรคเพื่อไทยอีกอ้างเหตุอะไรบางอย่างกลับเข้าไป
ครับ
คุณว่าจะเป็นไง
เสียผู้ใหญ่นะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยเชื่อได้ไหม ว่าพลเอกชวลิตนั้นจงรักภักดี
ดูเอาเอง
ไปคิดเอาเองกันแล้วกันนะครับ
<laughs> คิดเอาเอง